คุณผู้ชมครับตราบใดที่ตำรวจจะตำรวจหน่วยงานไหนก็ตามแต่โดยเฉพาะตำรวจไซเบอร์ ยังไม่สามารถจับกุมหัวหน้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ทำการหลอกลวงพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างเจ็บปวดเนี่ยนะครับ ก็จะมีคนไทยจะต้องเผชิญชะตากรรม ตกอยู่ในที่นั่งลำบาก แล้วก็สูญเสียหลาย ๆ อย่างในชีวิตไปเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องนี้ต้องพูดให้ชัดนะครับไม่ว่าปัญหามันจะเกิดมาโดยพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไหนเนี่ย เจอกับปัญหาเพราะความไม่รู้เพราะอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับ อย่าให้ชาวบ้านต้องมาโทษกันเอง อย่าหลงประเด็นนะครับ ต้องไปตามจับโจรก่อนครับ โจรมันมีเทคนิคมันมีวิธีการที่จะหลอกลวงชาวบ้านอยู่แล้ว ไม่เช่นนั้นไม่เป็นโจรเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องเอาหลักให้ชัดนะครับ ต้องไปจับโจร ซึ่งผมก็พูดมาโดยตลอดว่ามันมีเบาะแสสำคัญชัดเจนมากจากเยาวชนชายคนหนึ่งซึ่งไปทำงานที่นู่นมากัมพูชา แล้วถูกทรมานจนหนีออกมาได้แล้วก็มาให้ข้อมูลกับสายไหมต้องรอดจนเป็นข่าวโด่งดังบอกว่า นายใหญ่คือนายใหญ่ชาวจีน เป็นแก๊งมาเฟียเข้าไปทำมาหากินผิดกฎหมายอยู่ที่กัมพูชา แล้วก็ไปว่าจ้างให้คนไทย มาหลอกลวงคนไทยด้วยกันเองเอาตรงนี้ชัดเจนก่อนทำไมต้องว่าจ้างคนไทยครับเพราะต้องพูดภาษาไทยได้ไงคุณผู้ชม ต้องพูดภาษาไทยได้ เพราะถ้าพูดภาษาไทยไม่ได้ก็สื่อสารไม่รู้เรื่องก็เลยไปใช้วิธีการหลอก อันที่หนึ่งก็คือหลอกให้คนไทยไปทำงาน วิธีการหลอกลวงวิธีการล่อลวงเนี่ยนะครับมันมีเยอะแยะไปหมด ประชาชนอย่ามาโทษกันเอง อย่ามาว่ากันเองเลยครับคนเรามันมีความจำเป็นมีความไม่รู้ สติปัญญา การยับยั้งชั่งใจต่างๆมันไม่เหมือนกัน อันนี้คือหลอกที่หนึ่ง หลอกที่สองก็คือหลอกให้คนไทยเปิดบัญชีเอาบัญชีไปขาย เอาบัญชีไปขาย นะครับ ดอกที่สามก็คือให้โทรศัพท์มาหลอกโอนเงินทีละหลายหมื่นเป็นแสนเป็นล้านตามที่เราปรากฏในข่าวสรุปก็คือเจ็บปวดมากหลอกคนไทยหลายกลุ่มนะ ให้ทรมาน แต่ผมก็ถึงย้ำว่าตราบใดที่ท่านยังจับไม่ได้มันก็ไม่ใช่ฝีมือหรอกครับ ตำรวจมีหน้าที่จับโจรและถ้าตำรวจจับไม่ได้ รัฐบาลต้องมองเรื่องนี้เป็นปัญหาความมั่นคงนะครับ ไหนโชว์ผลงานหน่อยสิครับนายกที่เป็นทหารมาเนี่ยนะครับ นะนายกที่มีสัมพันธ์อันดีกับสมเด็จฮุนเซนที่บอกว่าพลเอกประยุทธ์มีสัมพันธ์อันดีกับสมเด็จฮุนเซนเนี่ยนะครับไหนโชว์หน่อยสิครับ ฝ่ายความมั่นคงถ้าตำรวจทำไม่ได้มันก็ต้องเป็นระดับประเทศแล้วครับ มันก็ต้องเป็นระดับชาติต้องเป็นฝีมือฝ่ายความมั่นคง คนไทยที่เห็นนายกมาจากทหารที่บอกว่ามีความซื่อสัตย์ เอาจริงเอาจังปราบปรามการทุจริตเด็ดขาดเนี่ยนะ มันก็ต้องโชว์กันตอนนี้แล้ว ถ้าบอกว่าท่านไม่เก่งเรื่องเศรษฐกิจไม่รู้เรื่องเศรษฐกิจ จนประชาชนเนี่ยนะครับ ไม่ได้คาดหวังไม่ว่าจะฝ่ายไหนก็ตามแต่เนี่ยนะครับเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยเรื่องแบบนี้ก็ต้องโชว์ฝีมือเลย นี่มันก็คือการค้ามนุษย์คือตอนนี้กำลังวุ่นวายกันอยู่กับคดีค้ามนุษย์เมื่อปี58อันนี้ก็ค้ามนุษย์อย่างหนึ่งครับเพราะว่าอะไรคุณผู้ชมทราบไหมล่าสุดเนี่ยเอาเหตุการณ์ล่าสุดนะครับ คือมันมีเหยื่อคนหนึ่งโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกไป2 ล้านกว่าบาท แล้วตำรวจที่สภ.โกสุมพิสัยเนี่ยนะครับ เขาก็แกะรอยเขาก็ไม่ได้แกะรอยจากไหนล่ะครับเขาก็แกะรอยไปที่บัญชีที่รับโอนเงินไป ซึ่งก็พบว่าเป็นบัญชีของผู้หญิงคนหนึ่งแล้วกัน อายุ24 ปีบอกว่าตอนนั้นเดือดร้อนเรื่องเงินมาก มีคนมาจ้างให้เปิดบัญชีธนาคารได้ค่าจ้าง500ได้ค่าจ้าง500หลังจากนั้นบัตร ATM กับ สมุดบัญชีคนว่าจ้าง ชื่อว่านางสาวฉัตรวรุณเนี่ยก็เอาไปด้วย ก่อนที่ท้ายที่สุดบัญชีนั่นแหละจะเอาไปใช้ในขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นะล่าสุดก็ต้องไปติดคุก โดยที่ทนายเก่งนฤบดินทราเนี่ยเอาไปโพสต์ใน Facebook เตือนภัยบอกว่าลูกสาวรับจ้างเปิดบัญชีให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์โดยได้ค่าจ้างเพียง500 บาทแต่ต้องติดคุกหลายปี นะแต่ต้องติดคุกหลายปี หากคนในบ้านของท่านหรือท่านก็ตามแต่เคยไปรับจ้างเปิดบัญชีให้รีบไปติดต่อธนาคารด่วนเลยปิดบัญชีเสียก่อนก่อนที่ความเสียหายมันจะเกิดขึ้นหรือมันอาจจะเกิดขึ้นมากกว่านั้นมิฉะนั้นจะติดคุกเหมือนคนนี้ เห็นไหมฮะคุณผู้ชม เนี่ยคนไทย ผมก็ไปดูในเม้นข่าวก็คือเอาละทุกคนถ้ามองปัญหาเป็น เรื่องส่วนตัวนะครับเราก็จะมองว่าเอา สมน้ำหน้าแล้วหรือบางคนจะบอกว่า ก็คุณผิดเองผมก็ใช่อะครับ ก็ใช่แหละครับ แต่ปัญหามันจะไม่เกิดขึ้น รัฐตำรวจฝ่ายความมั่นคงมีหน้าที่คุ้มครองประชาชนไม่ใช่เหรอคุ้มครองพลเมืองไม่ใช่เหรอ แล้วคุณทำไมจับไม่ได้อะ ทำไมคุณจับไม่ได้ล่ะครับ ไม่เอาไหนว่าเป็นรัฐบาลที่เก่งเรื่องการปราบทุจริตปราบมาเฟียปราบคนไม่ดีเป็นรัฐบาลคนดีที่เก่งในเรื่องของบอกว่าตัวเองเป็นคนดีท่านก็ต้องโชว์ผลงานในการปราบคนไม่ดีแก๊งมาเฟียเหล่านี้ นะ อันนี้ก็คือขบวนการค้ามนุษย์เนี่ยไอ้โรฮิงญาโทษนะครับโรฮิงญาเนี่ยโทษนะครับโรฮิงญาเนี่ยก็เขาก็ไม่ใช่คนไทยนะครับเราก็ต้องยอมรับข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งแต่แน่นอนแล้วครับ การทำร้ายมนุษย์ด้วยกันมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องอยู่แล้ว นะ แต่บางครั้งมันก็ต้องจัดลำดับนั่นแหละเราอยู่บนโลกความเป็นจริงเราดูแลทุกคนไม่ได้ ถูกไหมครับนั่นก็เป็นการค้ามนุษย์อีกแบบหนึ่งแต่ทีนี้มาดูนี่คนไทยไง โดนหลอกโดนค้ามนุษย์โดนทำร้ายโดน เอาละครับผมก็เป็นนักข่าวที่ยืนยันว่าผมยืนเคียงข้างชาวบ้าน เวลาผมเห็นชาวบ้าน ผิดพลาดชาวบ้านผิดหวัง ชาวบ้านเสียท่าไปแบบนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่า รัฐบาลต้องดูแลชาวบ้านให้มากกว่านี้ เพราะยังไงเสียคุณก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณต้องไปตามจับ ไม่งั้นจะมีตำรวจไว้ทำไมล่ะครับจะมีฝ่ายความมั่นคงจะมีนายกที่ บอกว่าจะปราบปราม คนที่มารังแกชาวบ้านแล้วอย่างนี้ไม่รีบปราบไปเลยครับ แล้วเบาะแสสำคัญเด็กหนุ่มคนหนึ่งเคยเอามาเล่าให้ฟังว่าเป็นมาเฟีย คนจีน เคยสั่งนะสั่งคนไทยนะเวลาทำงานเนี่ยเอามันให้หมดตัว อำมหิตมากเอามันให้หมดตัวก็คือเวลาหลอกเนี่ยบอกว่าเอามันให้หมดตัวเลย เคยมีเหยื่อฆ่าตัวตายมาแล้วนะฮะ แล้วไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกนี้ก็หัวเราะชอบใจ เวลาเหยื่อตาย อันนี้คือ พยานปากเอกเลยตัวละครสำคัญเขาเอามาเล่าหมดแล้วนะ ผู้หญิงคนนี้ก็ติดคุก คือโทษมันเนี่ยนะมีการเปิดเผย จากกองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลยุติธรรมนะครับบอกว่าการรับจ้างเปิดบัญชีการหลอกให้ผู้อื่นโอนเงินเข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนถือเป็นความผิดตามรัฐบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพ.ศ. 2542 มาตรา 60 ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 1-10 ปีหรือปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับ คลิปก่อนหน้านี้ผมบอกไปว่าถ้าเราจะบอกว่าเอ้ยให้ประชาชนระวังตัว เฮ้ยคุณไปรับจ้างเขาเปิดบัญชีได้ยังไงให้คุณระวังตัวคุณรับผิดชอบตัวเองสิ ใครโทรมาคุณก็อย่าไปหลงเชื่ออย่าโอนสิ นู่นนี่นั่น ถ้าพูดกันแบบนี้งั้นก็อยู่กันตัวใครตัวมันครับประเทศนี้ ก็ไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่ต้องมาคอยบริการ ไม่ต้องเสียภาษีให้กับเจ้าหน้าที่คือไม่ต้องมีหน่วยงาน นี้ก็ได้ไง หน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยที่ตั้งเนี่ยปีนึงผมว่าใช้เงินหลายพันล้านบาท จ่ายเงินเดือนค่าน้ำค่าไฟพอนึกออกไหมครับ ถ้าเราบอกว่า วิธีการจัดการกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ดีสุดก็คือให้ความรู้กับประชาชนไม่ต้องสนใจหนึ่งห้ามประชาชนมีความรู้นะคุณอย่าหลงเชื่อไปทำงานที่ฝั่งนู้นที่เขาหลอกไป สอง คุณอย่าไปรับจ้างเปิดบัญชีนะติดคุกนะให้ความรู้ไปให้กำนันผู้ใหญ่บ้านออกเสียงตามสายทำความรู้ความเข้าใจสอนกันเข้าไปสื่อช่วยกันพูดเยอะๆสามไอ้คนที่โดนโทรมาหาเนี่ยคุณต้องมีสติไม่โอน โอเคครับงั้นก็ไม่ต้องงั้นก็ยุบหน่วยนี้เลยครับ กระทรวงดีที่จะต้องทำหน้าที่ส่วนนี้อาจจะยุบบางส่วนด้วย งั้นก็เซฟเงินภาษีประชาชนจะได้ไม่ต้องจ่าย จริงไม่จริงเหรอครับ ถ้าจะพูดกันแบบนั้นก็คือประชาชนก็ดูแลกันเอง ตำรวจก็ต้องมีหน้าที่ไปจับโจรผู้ร้ายมันมีคำถามไหมครับว่าคือผมพูดตรงๆนะตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันเกินฝีมือของการมองคดีเนี่ยเป็นคดีของตำรวจแล้ว ผมมองว่ามันเป็นปัญหาความมั่นคง ผมมองว่ามันเป็นปัญหาความมั่นคง โทรศัพท์อาละวาดกันใครก็กี่คนก็รู้แค่คุณโดนมันโทรหาเนี่ยคุณ ก็ถือว่ามันคุกคามคุณแล้วนะ คือเราอย่ามองว่าเป็นเรื่องตลกที่คนไปเล่นคลิปขำๆมันก็ว่าไปนะครับคนไทยเป็นคนตลกอะไรแบบนั้นเนี่ย ขำๆก็ว่าไปแต่ ไม่สนุกหรอกครับไม่ใช่เรื่องที่จะมาสนุกนะครับ การที่มันโทรหาเราได้ก็ถือว่าคุกคามแล้วไปเอาเบอร์มาจากไหนเอาชื่อเรามาจากไหนก็ถือว่าคุกคามแล้ว ถือว่าคุกคามแล้วนะครับ ไม่ได้หมายความว่าต้องรอจ่ายเงินให้มันก่อนถึงเรียกว่าคุกคามนะครับ แค่โทรหาก็คุกคามแล้วแล้วมันคุกคามคนไปกี่ล้านกี่แสนคนแล้ว แล้วจนป่านนี้ ถ้ามันคุกคามคนเป็นแสนเป็นล้านคนขนาดนี้เราไม่เรียกว่าปัญหาความมั่นคงได้ยังไงอ่ะ ต้องเป็นวาระแห่งชาติต้องโชว์ฝีมือเด็ดขาด เป็นนายกที่มาจากทหารนะครับปราบปรามติดตามควบคุมจับกุมเก่งไหมล่ะครับเวลาเห็นจับเห็นตามเด็กตามหอพักอ่ะ ไอ้ม็อบอ่ะ โอ้โหมันในนอกเครื่องแบบนะไปเฝ้า อันนี้ก็ต้องเอาจริงเอาจังครับนะ ไหนทำให้ดูหน่อย ไม่ใช่ว่าปล่อยให้คนไทยมา วัดดวงเสี่ยงดวง รับผิดชอบชะตากรรมกันเองแบบนี้มันก็มีคำถามไงแล้วจะมีฝ่ายตำรวจฝ่ายนี้ไว้ทำไมอ่ะถ้ามาบอกให้เฮ้ยยุคลเหรอ คุณก็ระวังตัวเองละกัน ใครโทรมาคุณก็อย่าไปจ่ายเขาดิเอ้าแล้วไม่จับไม่ไปจับมันบอกพวกเราหน่อยได้ไหมว่า เป้าหมายการทำงานอยู่ตรงไหน จะปล่อยให้ผู้ร้ายลอยนวลอยู่แบบนี้หรืออย่างไร นี่คือชัดเจนนะเพราะนั้นเนี่ย อดสงสารคนไทยไม่ได้ที่ต้องตกเป็นเหยื่อทั้งไปทำงานทั้งรับจ้างเปิดบัญชี ทั้งเสียท่าไป คนไทยไม่ควรจะโทษกันเองอย่างเดียวโดยเฉพาะชาวบ้านนะครับ เบอร์หนึ่งเลยครับโทษโจรมันแน่นอน แต่โจรมันไปโทษมันมันอยากให้โทษอยู่แล้วเพราะมันตั้งใจจะทำเป็นเลวอยู่แล้วทุกวันนี้มันกวนประสาทซ้ำไปเวลาคุยกับเหยื่อ นะมันไม่กลัวอะไรเลย นะมันไม่กลัวอะไรเลยดูยิ่งมันเห็นคลิปผู้บัญชาการไซเบอร์คุณผู้ชมคิดว่า แก๊งคอเนี่ยที่มันอยู่ต่างประเทศมันจะรู้สึกยังไง มันจะพูดว่าไง ขนาด ผู้บัญชาการเนี่ยยังพูดได้เท่านี้เหรอทำได้เท่านี้เหรอแสดงว่า อีกหน่อยโทรหานายกเลยไหมโทรหาประยุทธ์เลยไหมดูซิว่าเขาจะพูดว่าไงแล้วผมอยากรู้จริงนะว่าถ้าพลเอกประยุทธ์เนี่ยโดนสายพวกนี้พลเอกประวิตรโดนสายพวกนี้ นะ เขาจะทำยังไง อย่าทะลึ่ง ไปล้อเล่นที่อื่นเงี้ยเหรอ เห็นแล้วก็เศร้าใจคุณผู้ชมครับเห็นแล้วก็เศร้าใจ ที่ต้องมาบอกว่า เราต้องดูแลตัวเอง ทั้งที่เรา มีหน่วยงานความมั่นคงตำรวจไซเบอร์หรือว่าตำรวจหน่วยงานอะไรที่ ทำคดีอะไรมากมายก่ายกองที่เราเห็นแต่ว่าทำไมคดีนี้ทำไม่ได้ สุดท้ายก็จับได้แต่บัญชีม้า คนไทยก็ อยู่กันแบบ ตัวใครตัวมัน นะครับหากคุณผู้ชมชื่นชอบสื่อแบบยุคลสื่อแบบ Easy ยุคลทีมข่าว Easy News และก็ต้องการอุดหนุนสินค้าจากชุมชนนะครับบ้านเกิดเมืองนอนของผม ยุคลวิเศษสังนะครับที่อำเภอปัวจังหวัดน่านผมมีผลิตภัณฑ์จากชุมชนของดีของอร่อยของเด็ดนะครับมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมนะครับวันนี้ขออนุญาตนำเสนอนี่ฮะไส้อั่วที่เห็นขาวๆนี่มันเป็นน้ำแข็งนะครับผมออกมาจากช่องฟรีซเพราะผมก็ใช้วิธีการสั่งมารับประทานเหมือนคุณผู้ชมเหมือนกันเพราะว่าพื้นที่การผลิตเนี่ยจะอยู่ที่จังหวัดน่านนะครับจังหวัดน่านของแท้ 100% อันนี้เป็นไส้อั่วนะครับน้ำหนักครึ่งกิโลกรัมมี2แบบนะฮะมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดจริงๆแบบเผ็ดก็ไม่ได้เผ็ดมากมายสักเท่าไหร่นะมี2แบบนะฮะน้ำหนักครึ่งกิโล เป็นไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนหากคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจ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 เข้ามาได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับแต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์แล้วเนี่ยทีมงานเขาตอบรับช้าเพราะมันอาจจะไปปะปนกับคอมเมนต์ข่าวอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะฮะเอาชัวร์ครับคุณผู้ชมเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่าง ด้านล่างจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมเห็นไหมฮะลิงก์ไลน์ด้านล่างคุณผู้ชมกดเข้าไปในลิงก์ไลน์เลยแล้วก็เข้าไปสั่งซื้อในแอปไลน์เหมือนกับที่คุณผู้ชมคุยไลน์กันนะทักทีมงานเข้าไปข้อความมันจะบันทึกเอาไว้ในนั้นนะมันจะชัวร์กว่าการเม้นว่าสนใจเข้ามาในคอมเมนต์หรือไม่อีกช่องทางหนึ่งนะครับก็ inbox ครับหรือว่ากล่องข้อความเพจ Easy ยุคลหรือว่า Normal ยุคลก็ได้นะครับพิมพ์หรือว่าทักเข้ามาว่าสนใจนะครับอันนี้เป็นไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนนะครับน้ำหนักครึ่งกิโลกรัมถามว่าอร่อยขนาดไหนยังไงผมขออธิบายคุณผู้ชมแบบนี้ ผมเนี่ยเป็นคนเหนือกินไส้อั่วมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะสามารถตอบได้ว่าไส้อั่วแบบไหนอร่อยหรือ อร่อยน้อยอร่อยมากหรือไม่อร่อยนะครับ อันนี้ผมกล้าพูดเลยนะฮะว่าเป็นไส้อั่วที่ผมกินตลอดแล้วก็อร่อยที่สุดตั้งแต่ที่ผมเคยทานมาอย่างนี้เลยนะ อร่อยที่สุดไม่ได้โม้ด้วยนะสาบานเลยนะครับอร่อยที่สุดตั้งแต่ที่ผมเคยรับประทานมาคือสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราไปเที่ยวบ้านเพื่อนเด็กต่างจังหวัดจะมีโมเมนต์นี้ก็คือเราจะรู้เลยว่าบ้านเนี้ยเขาทำอะไรอร่อยบ้าง อย่างบ้านผมเนี่ยเวลาเพื่อนมาเที่ยวก็จะบอกว่าแม่ชอบทำแม่กำแกงฮังเลอร่อยนะแม่ทำ ไข่พะโล้อร่อยนะแบบนี้เป็นต้น นะ บ้านเพื่อนก็เหมือนกันบ้านเพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนสนิทกันนะก็แม่เขาทำไส้อั่วอร่อยมาก นะแต่หลังๆมาคือคนเหนือบางครั้งเขาจะซื้อไส้อั่วทานกันบางครั้งเขาก็เบื่อ นะเวลาขายในพื้นที่มันก็เลยขายอาจจะขายได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ หลังมานี้นะครับโลกสมัยมันเปลี่ยนไง มันมีการขายผ่านทางออนไลน์ผมเองก็มีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นผมก็เลยช่วยประสานช่วยแม่ของเพื่อนช่วยชุมชนขายไส้อั่วให้ นะขายไส้อั่วรายได้เอามาทำอะไรครับสนับสนุนการจ้างงานในต่างจังหวัดเอามาทำทีมข่าว Easy News Easy Yukhon ทำโครงการรถข่าวปันสุขนะครับ วันหนึ่งเนี่ยนะครับผมทำไม่เกิน40ชุดเอางี้ดีกว่า จริงๆเขาก็สามารถทำได้เยอะกว่านี้นะแต่ผมสั่งไปแบบนี้เองเพราะผมต้องการให้อย่าทำเยอะเน้นคุณภาพคัดเลือกวัตถุดิบ ทุกครั้งที่ทำทุกครั้งที่ส่งไปให้คุณผู้ชมเนี่ยต้องรักษามาตรฐานมาตรฐานต้องสูงแม้จะเป็นของชุมชนของชาวบ้านแต่ที่เหนือกว่าหลายๆที่เนี่ยนะครับเพราะมันเป็นของโฮมเมด ทำวันละไม่เกิน40ชุดทำไมถึงทำวันละไม่เกิน40ชุดเพราะผมไม่ได้ต้องการรายได้ที่มากมายก่ายกองอะไรผมต้องการคุณภาพมาเป็นอันดับหนึ่งและผมเป็นคนเชื่อในหลักการความพอดีความพอเพียง พอดีพอเพียงพอสุขความสุขไม่จำเป็นต้องเยอะเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากให้แม่ของเพื่อนเนี่ยอย่าไปทำงานเยอะโอ้โหวันหนึ่งขายได้40ชุดเนี่ยเดือนหนึ่งก็มีรายรับเนี่ย เยอะเลยเยอะเลยนะฮะไม่ใช่น้อยๆแหละครับเมื่อเทียบกับคนที่ทำงานในกรุงเทพเป็นพนักงานออฟฟิศเอาแต่พอดีอยากหยุดวันไหนหยุด นะแจ้งมาได้เลยอย่าไปนับว่าชีวิตเราต้องมีเสาร์อาทิตย์นั่นเป็นวิธีคิดแบบเดิมๆอย่า อาทิตย์ไหนอยากจะหยุดวันไหนก็บอกมาเลยอยากหยุดก็หยุดอยากทำก็ทำให้ชีวิตเป็นอิสระเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะถ้า ตีกรอบแบบนี้ปุ๊บเนี่ยไส้อั่วมันจะอร่อยทันที คนทำก็ไม่เครียดเห็นไหมคนทำก็มีความสุขมีความพิถีพิถันอยากทำของที่ดีของที่อร่อยไม่ได้ทำในปริมาณที่มากชุดละ220ครับ ชุดละ220 บาทเท่านั้นนะคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาคุณผู้ชมเห็นหรือยังว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยกว่าจะมาเป็นไส้อั่วชุดละ220สนใจพิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาเนี่ยมันมีวิธีคิดมันมีวิธีปฏิบัติมันมีขั้นตอนมันมีรายละเอียดไม่ใช่ว่าอร่อยแล้วก็ขายเลยขายเลย อร่อยขายเลยขายเลยขายเลยนั่นไม่ใช่ยุคลนะครับนะยุคลเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะมีขั้นตอนวิธีการรายละเอียดที่ค่อนข้างซีเรียสเนี่ยลงไปควบคุมเพื่อให้ได้ของดีของอร่อยของมีคุณภาพสำหรับคุณผู้ชมเพราะคุณผู้ชมเนี่ยนะครับติดตามข่าวผมเนี่ย อันนี้ก็เป็นพระคุณอย่างใหญ่หลวงแล้ว เรียนตามตรงนะครับ ด้วยความซาบซึ้งด้วยความขอบคุณมากๆอยู่แล้วแล้วคุณผู้ชมยังมาซื้อของผมอีกเนี่ย ผมก็ยิ่งต้องขอบคุณในความรักความเอ็นดู ที่คุณผู้ชมเนี่ยนะครับมีให้ผมมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นของที่จะเอาไปขายแต่ละอย่างมันต้องของดีมีคุณภาพเท่านั้นไส้อั่วครึ่งกิโลครับมี2แบบเผ็ดกับไม่เผ็ดชุดละ 220 บาทเท่านั้นนะครับ สนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจ สนใจเข้ามา หรือเข้าไปในลิงก์ไลน์ครับ ลิงก์ไลน์จะชัวร์สุดนะครับ สอบถามมากับทีมงาน หรือไม่ก็อินบ็อกซ์หรือที่เรียกว่ากล่องข้อความเพจ Easy ยุคล หรือว่า Normal ยุคลได้เลยครับ ขอบคุณครับ